ก็เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเชื่อว่าทุกบ้านคงไม่พลาดในการเปิดพัดลม ไม่เปิดพัดลมก็เปิดแอร์แหละช่วงนี้เพราะช่วงนี้ร้อนเหลือเกินนะเออประเทศไทยก็คงจะเป็นประเทศที่มีความร้อนแล้วก็ร้อนมากก็เป็นธรรมดาซึ่งคนไทยอาจจะต้องชินเป็นคนต่างชาติอาจจะไม่ค่อยชินแต่คนไทยก็เริ่มชินเพราะร้อนจากอากาศเปิดพัดลมเปิดแอร์ให้กายมันเย็นนะไม่ให้มันร้อนเกินไปจนสุดท้ายก็เสียชีวิตก็มีนะหัวใจวายก็มีนะดังนั้นเขาก็ต้องระวังเนาะรักษากายแต่ในเรื่องของการรักษาใจในเรื่องของความเย็นใจจะต้องเติมความเย็นลงไปมันก็ต้องเติมด้วยสมาธิเพราะขึ้นชื่อว่าสมาธิคือความเย็นของใจ เป็นการดับร้อนภายใน ถ้าหากขาดสมาธิก็เป็นเกิดความหงุดหงิดความฉุนเฉียวความวุ่นวายความฟุ้งซ่านความไม่พอใจความนิดหน่อยก็เกิดเรื่องนั่นก็เกิดเรื่องนี่ก็เกิดเรื่องจับผิดอีกเต็มไปหมดเพราะว่าขาดสมาธิกลายเป็นจุดดำในจิตของเราดังนั้นแล้วถ้ามีสมาธิหมายความว่าทุกอย่างก็ทุเลา หมายความว่าก็เริ่มเย็นขึ้นก็อยากให้มองว่าพัดลมเรายังเปิดแอร์เรายังเปิดเพื่อดับร้อนทางกาย แน่นอนดับร้อนทางใจเราก็ต้องเปิดสมาธิหมายความว่าเปิดใจทำสมาธิ เปิดใจทำสมาธิทุกวันจะวันละหนึ่งครั้งสองครั้งหรือสามครั้ง ตามแต่โอกาสตามแต่ความเหมาะสมของเราให้เรานั้นมีความเย็นในใจ ดับร้อนในใจสกัดจุดดำของเสียออกจากใจ ทีนี้ล่ะชีวิตเราไม่วุ่นวาย ชีวิตเราก็กลายเป็นการพัฒนาแล้วก็เดินหน้าไปสู่สันติสุขต่อไปไม่มาวุ่นวายไม่มาจุกจิกไม่มาเรื่องเยอะไม่มานิดหน่อยอะไรมากมายมีแต่สร้างความสุขใจสร้างกำลังใจให้กับชีวิตเพราะคุณค่าของสมาธินั่นเองดังนั้นถ้าเราเติมทุกวันไว้ย่อมดีทุกวันแน่นอนสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร